ละครสั้น เอฟ ซี เรื่อง ลูกรักลูกชัง ตอนที่หก มาแล้วจ้า หลังจากที่แป้งบอกว่าที่บ้านของเขามีสิ่งชั่วร้ายทำให้เขานึกถึงโชคขึ้นมาทันที พ่อครับ ที่พี่เขาพูดว่าสิ่งชั่วร้ายในบ้านของเรา สิ่งไม่ดีมันคืออะไรล่ะครับพ่อ
สิ่งไม่ดีก็คือสิ่งที่มาอยู่ในครอบครัวเราแล้วทำให้ครอบครัวเราแย่ไง ทำให้ครอบครัวเราไม่ดีทำให้ครอบครัวเราไม่มีความสุข สิ่งนั้นก็คือสิ่งไม่ดี เข้าใจไหมลักกี้
แล้วมันคืออะไรล่ะครับพ่อ
อืม ช่างมันเถอะ กลับบ้านกันดีกว่า ไปลักกี้ เดี๋ยววันนี้กินข้าวเสร็จแล้ว ลักกี้เข้านอน พรุ่งนี้อยากจะไปไหนอีกหรือเปล่า บอกพ่อได้นะ พ่อว่างนะช่วงเนี้ย
ไม่อยากไปไหนหรอกครับพ่อ อยากอยู่บ้าน อยากเล่นกับน้อง พ่อ ผมให้ลูกโป่งน้องใบหนึ่งได้ไหม พ่อครับ ตอบผมก่อนสิ ให้หรือไม่ให้ พ่อ
รอลักกี้เล่นเบื่อก่อนก็แล้วกัน ค่อยให้ เข้าใจปะ เพิ่งซื้อมาเนี่ย ไปไปไป พ่อมีเรื่องจะบอก
และก็เหมือนเช่นเคย โชค ก็ได้แต่ยืนมอง เขาเหมือนเป็นแค่อากาศในบ้านหลังนี้ พ่อมีเรื่องอะไรจะบอกหรอครับ
สิ่งไม่ดีที่พี่แป้งคนนั้นเขาพูดถึง ก็คือ นายโชค คนที่ลูกตั้งชื่อให้ไง เด็กคนนั้น เกิดมาก็ทำให้แม่ตาย พ่อต้องตกงาน ธุรกิจของเราเจ๊ง ไม่อย่างนั้นบ้านของเราก็จะมีความสุข มีทั้งพ่อ มีทั้งแม่ และมีลูก เข้าใจไหม ไป เดี๋ยวไปอาบน้ำกินข้าว แล้วเข้านอนนะ พ่อมีธุระจะคุยกับพี่แป้งซะหน่อย เข้าใจไหมลูก ไปเร็วๆ
แปดโมงเช้าก็แล้ว สิบโมงเช้าก็แล้ว เที่ยงเย็นบ่าย หกโมงเย็นก็แล้ว หนึ่งทุ่มก็แล้ว สองทุ่มก็แล้ว สามทุ่มก็แล้ว สี่ห้าทุ่ม เฮ้ย ยังไม่โทรมาอีกเหรอเนี่ย หรือว่าเขาจะไม่เชื่อสิ่งที่เราพูด ก็แง่น่ะสิ เพราะว่าฉันโกหกนี่นาฉันโกหกไม่เนียน หรือว่าฉันจะต้องไปเรียนมาใหม่ เฮ้ย ไม่ ฉันเนียนที่สุดในชั้นแล้วนะ เฮ้ย โทรมาหน่อยเถอะ โทร
เฮ้ย ฉันเชื่อเธอร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าที่บ้านของฉัน มีสิ่งชั่วร้าย มีสิ่งอัปมงคล มีสิ่งไม่ดี ฉันจะต้องโทรหาเธอ ให้เธอมาปัดเป่า ไลน์ดีกว่า ป่านนี้คงจะนอนแล้วนะ สี่ทุ่มแล้ว ถ้าเธอได้อ่าน เธอก็คง จะต้องมาพรุ่งนี้ เฮ้ย ขอให้เธอมาช่วยบ้านของเรา ให้กลับมาเจริญรุ่งเรือง สิ่งไม่ดีจงออกไปด้วยเถิด
เฮ้ย นอนไม่หลับ เฮ้ย อะไรเนี่ย เขาพิมพ์หาเรา บอกว่าพรุ่งนี้ ให้ไปที่บ้าน มี location พร้อม โห อย่างนี้ สู้ตายแน่แป้งเอ้ย รับรอง รับรอง รับรองอะไรอ่ะ อืม รับรอง ฉันจะได้แฟนแน่นอน <laughs> นอนก่อนดีกว่า พรุ่งนี้ฉันจะต้องไปบ้านเขา แต่งตัวอะไรดีนะ แล้วจะต้องออกกี่โมงล่ะ จะต้องพูดอะไรต่อ โกหกไว้เยอะด้วยสิ ทำยังไงดีอะ หลับดีกว่า ตื่นเช้ามา น่าจะได้ใส หลับ หลับสิ เฮ้ย ฉันนอนไม่หลับ ทำยังไงดี และแล้วฉันก็ต้องตื่น เฮ้ย ง่วงจังเลย ยังไม่ได้นอนทั้งคืน เพราะความตื่นเต้นแท้ๆเลย หืม ไป สู้ ฉันจะต้องจัดการกับผู้ชายคนนี้ให้ได้ ชุดพร้อม เฮ้ย รอนัดออกเดทก่อนเถอะ ฉันจะใส่ชุดให้สะพรึงเลย ตอนนี้ต้องใส่ชุดทำงานไปก่อน ว่าไงจ๊ะดินปืน นายว่าฉันจะได้ย้ายไปอยู่บ้านใหม่เร็วๆนี้หรือเปล่าหืม อ้าวเงียบทำไมล่ะ นี่ นายอย่าบอกนะ ว่านายกลัวฉัน ฉันเป็นเจ้านายของนายนะ ไปไปไป หืม ถึงแล้ว ยืนรอต้อนรับอยู่หน้าบ้านเลยด้วยนะ โห สวัสดีค่ะ ฉันมาแล้วค่ะ โอ้โห กลิ่นความชั่วร้าย ช่างรุนแรงอะไรเช่นนี้ ฉันว่า เรารีบเข้าไปจัดการดีกว่านะคะ โอ้ย ฉันได้สัมผัสถึงความ โอ๊ย โอ๊ย เวียนหัวจังเลยค่ะ
เข้ามาในบ้านก่อนสิครับ คุณก็รับรู้ได้ถึงสิ่งนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้น คุณก็จัดการเลยก็แล้วกัน ตรงไหนชั่วร้าย คุณก็ปัดเป่า ให้มันออกไป เข้าใจไหม
เฮ้ย ฉันพูดเล่นต่างหาก แหม จะเชิญกินข้าวหน่อยก็ไม่ได้ อุตส่าห์รีบมา ได้เลยค่ะ เดี๋ยวฉันจะปัดเป่า ความชั่วร้าย ออกจากบ้านหลังนี้ไป ความชั่วร้าย และอะไรมันคือความชั่วร้ายล่ะ อะไรมันคือสิ่งไม่ดี เฮ้ย ว่าแต่ หรือว่าบ้านนี้มีผี ช่างมันเถอะ พูดมั่วไป ได้โจมาได้ <laughs> สิ่งไม่ดีจงออกไป โอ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  และนั่น นั่น นั่นเด็กที่ไหนเนี่ย อย่าบอกนะ ว่ามีลูกสองคน โอ้โห แล้วอย่างนี้ ทำงานมา เงินเดือนจะเหลือเหรอเนี่ย ดูจากท่าทางแล้ว เด็กคนนี้ น่าจะไม่ใช่ลูกรักแน่ๆ ถ้าเป็นลูกรัก คงไม่ได้ออกมาอยู่นอกบ้านอย่างนี้หรอก สิ่งไม่ดีจงออกไป เธอคือสิ่งชั่วร้าย ออกไป <laughs> มั่วไปอย่างนั้นแหละ ถ้าถูกขึ้นมาแล้วก็ รับรอง โป๊ะเชะ ฉันได้จัดการสิ่งชั่วร้ายออกไปจากที่บ้านหลังนี้แล้วค่ะ รับรอง ต่อไปนี้ คุณจะมีแต่สิ่งที่ดีนะคะ เสร็จงานแล้วขอกลับบ้านนะคะ เรียกหน่อยสิ ฉันขอได้กินข้าวกลางวันสักมื้อก็ยังดี เรียกหน่อยนะ เรียก ไม่เรียกหรอ โถเอ้ย อุตส่าห์ตั้งใจ ไม่เป็นไร ฉันพูดเองก็ได้ เออ พอดี ฉันว่า ฉันอยู่ต่ออีกหน่อยดีกว่านะคะ
ถ้างั้นก็ดีเลย มาสิ มากินข้าวด้วยกัน ผมมีเรื่องจะคุยกับคุณอยู่พอดีเลย แต่ตะกี้คิดไม่ออก อืม มามา มากินข้าวกัน
พ่อฮะ ไม่เรียกโชคเข้ามากินด้วยหรอครับ
เรามีแขก ก็เห็นอยู่นี่ลักกี้ อย่าเสียมารยาทสิ
เป็นแบบที่ฉันคิดไว้ไม่มีผิดเลย เขาไม่ชอบคนชื่อโชค แสดงว่า ต้องเป็นคนที่ไม่รัก ถ้าฉันเอาตรงนี้มาเป็นจุดอ่อน รับรอง ฉันได้เข้าบ้านหลังนี้เร็วกว่ากำหนดแน่ ดีเลย แค่คิดก็มีความสุขแล้ว ฉันต้องทิ้งระเบิดก้อนโตไว้ที่นี่สักหน่อย เออ สิ่งชั่วร้ายจะออกไป ต่อไปนี้จะมีแต่สิ่งที่ดีนะคะ หลังจากนั้นหนึ่งเดือน โอ้โห อาเธอร์ นายมาทำงานแค่เดือนเดียว ตอนนี้นายได้เลื่อนเป็นหัวหน้าแล้วเหรอเนี่ย นายทำอะไร บอกฉันหน่อยได้ไหม
ฉันก็ทำงานเหมือนกับนายนั่นแหละน่า หรือว่าจะเป็นเพราะคนชื่อแป้งมาปัดเป่าความชั่วร้ายในบ้านของเรา ทำให้บ้านของเรามีแต่สิ่งที่ดี การงานและการเงินของฉันดีขึ้นมากเลย แสดงว่าผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ธรรมดาแน่นอน เพราะฉะนั้นฉันจะต้องเก็บผู้หญิงคนนี้ไว้ใกล้ๆตัว เพราะเธอคือสิ่งนำโชคของฉัน
หลังจากวันนั้น อาเธอร์ก็ได้ตามจีบแป้งทุกวัน จนทั้งสองคนตกลงที่จะแต่งงานกัน